สวัสดีครับ วันนี้ก็เพิ่งได้มีโอกาสมา ถ่ายคลิป รอกไฟฟ้า 10 เมตรนะฮะของปืนสั้นอัดลม ตัวนี้ผมทำไว้นานละทำตั้งแต่ยังไม่ได้ทำ เป้าพลิก แต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำคลิป กระสุน RWS นะครับ ปืนที่ใช้ก็มูลินี่ นี่คือ แว่นตาครับตัวนี้ handmade ไม่มีตังค์ซื้อครับราคา 7-8 พันบาท ก็ทำเอา มีหน้าที่แค่ปิดตา ข้างที่ไม่ได้ เล็งปืนแค่นั้นแหละครับ กล่อง ควบคุมเป้าตัวนี้ผมก็ เช่นเคยครับใช้ IC Microcontroller ได้เขียนโปรแกรมขึ้นมา ควบคุมในเรื่องการ หน่วงเวลาว่าจะให้ มอเตอร์ ดึงเป้าเข้ามาใช้เวลากี่วินาที แต่ก็สามารถปรับได้เหมือนวงจรหน่วงเวลาทั่วไปที่มีขายเป็นชุดคิดสำเร็จตามท้องตลาดนะครับ วงจรหน่วงเวลานี้ก็ ทำหน้าที่ สั่งงานให้มอเตอร์ทำงานเราอยากจะให้ทำงานเร็ว แก้ไขครับอยากจะให้ทำงานกี่วินาทีมันก็จะสัมพันธ์กับความเร็วของมอเตอร์ที่ ดึงรอกนะครับ อีกวงจรหนึ่งก็จะเป็น วงจร ปรับโวลต์นะครับปรับโวลต์คือจ่ายไฟให้มอเตอร์ถ้าโวลต์สูง มอเตอร์ก็จะวิ่งเร็ว ถ้าเราปรับโวลต์ต่ำมอเตอร์ก็จะวิ่งช้ารอกก็จะวิ่งช้า ดังนั้นถ้ามอเตอร์ หมุนช้า ระยะเวลาที่เราหน่วงไว้เราก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นไป จนกว่าเป้าจะถึงที่หมาย ถ้าเรา ปรับโวลต์ให้สูงขึ้นมอเตอร์ก็จะหมุนเร็วเป้าก็จะวิ่งเร็วขึ้น ระยะเวลาก็ใช้สั้นลงนะฮะเราก็ปรับวงจรหน่วงเวลาให้ ทำงาน จ่ายไฟให้มอเตอร์สั้นลงแล้วก็ตัดการจ่ายไฟ เป้านี้เพิ่งยิงนะฮะ นัดนี้ ละเมอครับ ละเมอเพ้อถึง x เพ้อไปเพ้อมาเข้า7ครับ เป้านี้ ปลดรอกไปครับ คราวนี้ตามไปดูที่ แท่นเป้า คับแคบนะฮะเป็น หาพื้นที่ที่ทำ ลำบากถ้าทำนอกอาคารก็เดี๋ยวฝนฟ้าลง อุปกรณ์เปียกครับ โคมไฟครับ โดนยิงแตกไปหลายหลอดแล้ว ให้เด็กๆมาลองยิงกัน ดูที่ กล่อง แท่นเป้านะครับเดิมที่กล่องตัวนี้ ยึดอยู่กับ ขาจับกล่องตัวนี้ครับ เคลื่อนย้ายไปฝึกซ้อมที่ไหนก็ได้ ต่อมาพอทำเป็นรอกไฟฟ้าแล้วก็นำมายึดใส่กำแพง ดูภายในกล่องนะ ภายในกล่อง ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น แผ่นเหล็ก วางเฉียง 45 องศาเอนมาข้างหน้านะฮะพอกระสุนวิ่งมากระทบแผ่นเหล็กตัวนี้ กระสุนก็จะฉลับ ลง ไปด้านล่างด้านล่างนี่ก็เป็น ตัว เก็บกระสุนไว้นะครับ เชือก ที่ใช้ทำรอกนี้ผมก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์สมศักดิ์นะฮะ เป็นกรรมการของสมาคมยิงปืน แห่งประเทศไทยของเรานี่แหละครับ ถ้าไม่ได้ท่านผมก็ไม่ได้เชือกครับเมื่อก่อนใช้เชือก ผ้าม่าน แป๊บเดียวเชือกก็ขาดครับ กลับมาดูที่ ด้านหลัง ของกล่องควบคุมมอเตอร์นะครับ มอเตอร์อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผม ล็อกเป้ากลับมานะครับ เดินหน้าครับ โอเคขอบคุณครับที่ชม คลิป รอกไฟฟ้า 10 เมตรนะครับ